รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนพี่น้องๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาลองเปลี่ยน feeling นะครับ เรามาลองขี่เจ้า Forza สามร้อยนะครับผม เฮ้รถบ้านๆของเราเองนะโอ้โหเปลี่ยน feel บ้างเนาะ ขี่แต่หกห้าศูนย์ใช่ไหม แล้วก็ เอส พันเนาะก็มาขี่เป็นรถบ้านๆบ้าง ตัวนี้ก็ ชิลนะครับเป็นชิลไฟฟ้าเนาะนี่ นี่ปรับขึ้นปรับลงนี่อย่างเท่ ครับผมถ้าปรับขึ้นก็ลมจะไม่เข้าเนาะ นี่มันจะโต้ลมแต่ถ้า เราจะรู้เลยถ้าเราปรับลงลมจะเข้า นี่ปรับขึ้นก็แต่ชิวมันมัวๆหน่อย คันนี้เป็นสามร้อยนะไม่ใช่สามร้อยห้าสิบนะถ้าสามร้อยห้าสิบมันจะเป็นตัวใหม่ แต่ว่าฟีเจอร์ก็เหมือนเดิมเนาะต่างกันแค่พวกระบบเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็มี traction มีอะไรเยอะแยะนะมี พวกอะไร info A B อะไรเงี้ย นี่ ซัดยาวๆได้เลยคันนี้บอกเลยประมาณร้อยสี่สิบอะ เครื่องเดิมๆนะ เนี่ยสุดยอดเลยอะ เดี๋ยวเราเราดูตอนซัดยาวๆบนพระรามสองดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนนะครับ เขาเมื่อกี้ลองซัดมาก่อนหน้านี้แล้วก่อนจะถ่ายคลิปก็ประมาณร้อยสี่สิบเนาะ แต่เดี๋ยวคนดูอาจจะไม่เชื่อเฮ้ยโอ้โห Forza ร้อยสี่สิบจริงเหรอ จากความแรงผมว่าไม่เท่า X-Max เอาเอาส่วนตัวนะเอาความเห็นส่วนตัวนะไม่เอาแบบเข้าข้างอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้เข้าข้างค่ายไหนนะ แต่ก็แล้วแต่นะครับบางคนก็ไปทำเขาเรียกว่าเออทำนู่นทำนี่อะเนาะเออเกี่ยวกับตัวรถอะ เสริมความแรงเฮีย ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับเป็นเตาแก๊สเนาะแบบเตาแก๊สอะเออ ควบคุมง่ายอะการ control อะไรก็ง่ายนะ อันนี้เรื่องจริงพี่ลองมาละ อาจจะเยี่ยมเนาะเออเพราะมันเป็นท่อเดิม ตอนคันนี้พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนท่อนะแต่พี่ไล่ของแต่งเป็นพวกแบบ ยี่ห้อ จี ที อาร์ Revolution แล้วก็ Molitech สามแบรนด์นี้นะครับ รถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เนาะขี่แค่ไปจ่ายตลาด แต่พี่ว่าแรงนะ จะดูตอนกดเนี่ยดูหน้าไมค์ดูหน้าไมค์ น่ะพี่ที่เปิดคิวด้วยเห็นนะ ร้อยสามละ แล้วพี่ลองกดคิวออก ประมาณร้อยสี่ ใช่เพราะว่าถนนมันหมดก่อนรถมันเยอะ สำหรับคนขี่ใช้งานนะเออ คันหนึ่งก็แสนกว่าบาทนะประมาณแสนกลางๆเนาะไม่แพงมากนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ สำหรับ คนใช้งานขี่ซื้อข้าวซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค แต่ผมว่าโอเคอ่ะเออคือแบบ มันก็ใช้ได้อ่ะใช้ได้เลยอ่ะ ถ้าถามว่า ขี่ซื้อ พี ซี เอ็กซ์ มันก็ รวมดอกก็ประมาณแสนหนึ่งเนาะ เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้เนี่ย มี traction ความสะดวกสบายนะ ชิวปรับปั๊บปั๊บเป็นไงเออเห็นนะ ปรับไฟฟ้าเนี่ย นิดนึงก็ได้นะเห็นนะนิดนึงนิดนึงก็ทำได้ ก็ลองดูนะ เออแต่คือมันก็โอเคอ่ะเข้าใจปะ แรงอยู่ กระจกเออลืมบอกกระจกกระจกเป็น เขาเรียกว่า มีไฟเลี้ยวที่กระจกนะ ก็ถือว่าแรงนะครับ เนี่ยดูแบบ เราวางเท้าอย่างนี้ก็ได้เห็นนะ เนี่ยเออเห็นแล้วเราวางเท้าอย่างนี้ก็ได้ กุญแจนี่เป็นอย่างนี้ นี่อันนี้คือช่องไว้ของนะ แล้วก็มีใต้เบาะใต้เบาะโล่งมากใต้เบาะคือใหญ่มากใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแล้วก็ครึ่งใบ เต็มใบใบหนึ่งแล้วก็ครึ่งใบอีกใบหนึ่ง สบายบอกเลย แบบสาย touring นะโอ้โห ได้อ่ะขี่เรื่อยๆอ่ะ ประหยัดน้ำมันด้วย ประหยัดน้ำมันด้วย นี่เวลาเราปรับเงี้ยลมไม่ปะทะเราลมไม่ปะทะหน้าเรา มันจะขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นแบบ aerodynamic เนาะ ตามสูตรเนี่ย ปลอกแฮนด์แต่งนี้จาก ซี ซี พี เป็นไงโอ้โห ของเขาดีตัวนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมเป็นพื้นฐานเนาะ ของรถสมัยใหม่ก็ต้องมี เอ บี เอส อยู่แล้วธรรมดานะครับ
Two thousand years later.
ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กันเยอะๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพี่จะออกซ้ายละ กลับบ้านก่อน ก็ถือว่าเป็นการ ขี่คร่าวๆทดสอบความรู้สึกนะ เออ ช่วงหน้าดีช่วงล่างดีนะครับ ไม่แบบไม่สะบัดเห็นนะแต่มันสะบัดยากตัวเนี้ย โชคดีนะลงที่ขรุขระก็ ไม่กระเทือนถึงเราเยอะมากนะครับมันจะแรง support เยอะ support จะ support น้ำหนักได้ดีนะ ก็เป็น feel เป็น feel แรกนะเป็น feel ความรู้สึกแรก นะครับ ส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งข้างปุ่ม subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับผม ก็ช่วงนี้น่าจะประมาณสามวันลงคลิปเนอะ เปลี่ยนบ้างลงวันละคลิปเดี๋ยวเขาเบื่อ เดี๋ยวคนเขาเบื่อ โอ้โห เออต้องแบบทิ้งไว้บ้างทิ้งช่วง ไม่หรอกมันต้องมันตัดคลิปยากนะเออบางทีมันทำคลิป กว่าจะได้คลิปมาเนาะ บางทีพี่เหนื่อยๆพี่ก็ลงไฟล์ดิบไปเลย <laughs> เออเหมือนสายชิวอะ มีหมดเป่าถอกหมดไหมอะ โอเคก็ ฝากเพียงเท่านี้เนาะก็ไปเดี๋ยวพี่กลับบ้านละ รถแม่งเริ่มเยอะละ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับผม ไปรอลุ้นเอาคลิปหน้าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะจ๊ะ